ปัญหาทุจริตการสอบในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดนมองในแง่ลบ แม้แต่คนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กันเอง
ถ้าถามผมในฐานะที่เป็นคนเมืองมหาสารคามนะครับก็รู้สึกตกใจกับเรื่องนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นอปทด้วยกันนะครับ แต่ความเป็นจริงของภาพที่เกิดขึ้นนั้น กับความเป็นจริงของการปฏิบัติ คงไม่ขอลึกลงไปนะครับ เพราะว่ามีการตรวจสอบกันยังไงก็เป็นระบบไปแล้วกัน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มหาสารคามซึ่งมีปัญหาเรื่องของการทุจริต แต่ยังมีอีกแห่งหนึ่งก็คือเทศบาลเมืองมหาสารคามที่ได้รับรางวัลจากสถาบันพระปกเกล้าเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งที่นี่จะใช้เป็นโมเดลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีคุณภาพ เทศบาลเมืองมหาสารคามกอบกู้ภาพลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคาม เมื่อได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากสถาบันพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานประจำปี 2558 ด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน
ถ้าถามถึงเรื่องรางวัลพระปกเกล้าก็ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศนะครับ เป็นกำลังใจของ คนที่ทำงานซึ่งสื่อได้ถึง การบริหารบ้านเมืองที่ดีหรือที่เราเรียกว่า Good Governance เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการนำเสนอตัวเองก็น่าจะคำนึงถึงเกียรติภูมิของความเป็นท้องถิ่นนะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่า ท้องถิ่นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเครื่องหมายคำถามของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเทศบาลเมืองมหาสารคามเนี่ยก็มีอาสาว่าเราจะลองพิสูจน์ตัวชี้วัดว่าการทำงานของเรานั้น พอที่จะรับการ รับรองจาก สถาบันพระปกเกล้าหรือเปล่า ซึ่งเราก็พอใจนะครับ เราเสนอเป็นครั้งแรกเราก็ได้รับรางวัล ที่3มา
จากปัญหาการทุจริตในจังหวัดมหาสารคาม DSI มุ่งความสนใจมาที่จังหวัดนี้เป็นพิเศษ
ได้นำเสนอในส่วนใด
และเพื่อให้การป้องกันปัญหาอย่างยั่งยืน
นะครับสำหรับ ทางส
การป้องปรามด้วยการสร้างกระบวนการเรียนรู้
ก็
ใช้จังหวัดมหาสารคามเป็นต้นแบบสำหรับท้องถิ่นอื่นทั่วประเทศ
เราจะมาเสนออีกมุมหนึ่งนั้นท่านสบายใจได้เลยครับ สบายใจได้เลยที่มหาสารคามเนี่ย ก็มี best practice เหมือนกัน มีองค์กรท้องถิ่นคือเทศบาลเมืองมหาสารคามเนี่ยซึ่งได้รางวัลของสถาบันพระปกเกล้านะครับ เราก็น่าจะมาศึกษาเช่นเดียวกันว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรในพื้นที่อันเดียวกัน ท้องที่หนึ่งได้รางวัลแต่อีกท้องที่หนึ่งกลับมีปัญหา สิ่งเหล่านี้เมื่อกี้นี้ก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับผู้บริหาร ผมคิดว่า กระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะฮะกระบวนการ ร่วมมือซึ่งกันและกัน น่าจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมท้องถิ่นหรือภาคประชาชนเข้มแข็ง เราก็จะสร้างความร่วมมือสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเช่นนี้ไปเรื่อยๆซึ่งคิดว่าเป็นแนวทางใหม่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังจะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านนี้ครับ
กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ สุทธิรักษ์อุทมนตรี เนชั่นทีวี รายงาน